สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทีมชาติไทยเสียท่าและเสียหายหนัก จากเกมแพ้จีน 2-1 ในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม 4 นัดล่าสุดเนี่ยนะครับ โอเคมันยังเหลืออีก 5 นัด โอกาสยังพอมีอยู่ แต่ในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่าอาการสาหัสนะครับ เราต้องการจุดเปลี่ยนที่ไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่า นัดแพ้จีนเนี่ยเราไม่ควรจะถึงขั้นแพ้เลยนะ เสมอก็ยังดีนะครับ สารัชอยู่เย็นอุตส่าห์วอลเล่สุดสวยเลย ทีมไทยขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับ แต่เพราะความไม่ละเอียด พลาดแบบที่ไม่ควรจะพลาดนะโดนเพรสแล้วเสียบอลในแดนตัวเองนะครับ กองหลังปั๊มบอลไม่ขาดอะไรเงี้ย สุดท้ายโดนจีนยิง 2 ประตูรวดแซงชนะ 2-1 เราแพ้คาบ้านนะครับ ทีมไทยออกสตาร์ทไม่สวยทำให้นัดหน้าไปเยือนสิงคโปร์วันอังคารที่ 21 นี้ เราเล่นลำบากมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องชนะสถานเดียว ต้องชนะสิงคโปร์สถานเดียวซึ่งก็ไม่ง่ายนะ สิงคโปร์นัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้เกาหลีใต้ 5-0 ก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เกมเขามันมีอะไรดีๆอยู่พอสมควรเหมือนกัน ผมดูอยู่นะครับ เกมที่สิงคโปร์แพ้เกาหลีเนี่ยนะ สิงคโปร์เนี่ยโอเคตัวเก่งอิรฟานฟานดี้เป็นหัวใจในเกมรับเหนียวจริงนะครับ กองหน้าเบอร์ 20 ชาวาลอานูอาขยันน่าดูเลยตัวเนี้ย แต่ที่เด็ดสุดก็คือตัวรุกฝั่งซ้ายเบอร์ 7 ซงอียองนะครับ เป็นตัวเกาหลีโอนสัญชาติมา ตัวนี้เนี่ยแข็งแรงมากเร็วนะครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกดีมาก เราต้องระวังตัวนี้ให้ดีนะครับ เบอร์ 7 ซงอียองนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วอย่าลืมว่านัดเยือนสิงคโปร์วันอังคารเนี่ยเจชนาธิปกับพรรษาเหมวิบูลย์เจ็บทั้งคู่จากเกมแพ้จีน น่าจะลงไม่ได้นะครับ ขณะที่ธีรศิลป์สภาพก็ไม่เต็มร้อยนะเราหลังชนฝาจริงนะครับ ความจริงถ้าเราไม่แพ้จีนในนัดแรกเนี่ยนะเราก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ น่าเสียดายตรงนี้แหละนะ นัดเจอจีนเนี่ยเฮ้ยทีมไทยก็ฟอร์มโอเคนะ มันก็ไม่ถึงขั้นน่าเกลียดนะครับ แต่เราแพ้เพราะว่าเราไม่มีอะไรใหม่นะ เรายังเล่นตอนไม่มีบอลไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ทีมไทยของมาโน่โพกิ้งเนี่ยดีแค่ครึ่งทาง เวลามีบอลทำเกมรุกเนี่ยโอ้โหหวือหวาน่าดูนะครับ เล่นสนุกได้ลุ้นตลอด แต่พอเสียบอลทำอะไรไม่ถูกนะทีมไทยเนี่ยสังเกตไหมเวลาเสียบอลแล้วทำอะไรไม่ถูกนะครับ เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งสวนกลับง่ายเกินไป คือบอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับ บอลสมัยใหม่การเล่นตอนไม่มีบอลนี่มันสำคัญมากๆเลยนะ ทีมที่เก่งจริงๆทีมระดับแนวหน้าเนี่ยพอเสียบอลปุ๊บเข้า press ทันทีนะครับไล่ pressing ทันที เอาบอลคืนกลับมาให้เร็วที่สุด เสียตรงไหน press ตรงนั้นนะครับ ถ้าหลุดก็ต้องเตะ ถ้าหลุดก็ต้องยอมทำฟาวล์ตัดเกมนะครับ ความจริงเขาเน้น counter press กันด้วยนะ counter press ก็คือถ้าเสียเนี่ยต้องไล่เอาคืนเร็วที่สุด นะครับถ้าได้บอลกลับมาก็บุกสวนเร็วทันที แต่ถ้าจะเล่นแบบนั้นได้เนี่ยถ้าจะ counter press ได้มันต้องฟิตจริงๆต้องโคตระฟิตเลยนะครับกองหน้าแนวรุกเนี่ยมันต้องขยันต้องช่วยไล่ทุกตัวนะครับ แล้วกองกลางต้องเล่นเกมรับได้ต้องแข็งแรง ต้องวิ่งเยอะนะครับ คือเรื่องพวกนี้เท่าที่เห็นเนี่ยมันยังไม่มีในทีมชาติไทย นะ มาโน่โพกิ้งฝีมือโอเคนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นโค้ชเชิงรุก นะ ยังไม่ค่อยเก่งเกมรับนะเรื่องแท็กติกความเขี้ยวความละเอียดเนี่ยมาโน่มีน้อยไปหน่อยนะครับ มาโน่ย้ำให้ลูกทีมมีสมาธิอยู่เสมอเลยแต่แท็กติก มันก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับ ผมชอบลูกบ้ามาโน่ คือเป็นบอลดูสนุกนะครับดูทีมไทยมาโน่เล่นแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเร้าใจเว้ยมันตื่นเต้นเจลากเลี้ยงลุยอะไรเงี้ยโอ้โหคนดูฮือฮานะครับแต่ว่า มันก็จะอยู่แค่ระดับอาเซียน นะ ดูเอามันอย่างเดียวอยู่แค่ระดับอาเซียน ไม่สามารถขึ้นชั้นไปเป็นระดับเอเชียได้นะครับ เวลาเราเล่นกับทีมใหญ่เนี่ย เล่นกับทีมที่เขามาตรฐานดีกว่าเราเนี่ยนะครับ มันต้องสู้ด้วยแผนการเล่นไง ต้องเล่นให้ฉลาดนะครับมีสมาธิเนี่ยใช่แต่ต้องฉลาดด้วย ถ้าเอาชนะไม่ได้มันก็ต้องไม่แพ้ อย่าให้เกมเจอจีนเนี่ยเล่นๆไปแล้วถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงว่ะเอาชนะลำบาก แต่เราต้อง เล่นไม่ให้แพ้นึกภาพออกไหมเพราะทุกคะแนนมันสำคัญหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้คำถามก็คือ ทีมของมาโน่โพกิ้งเนี่ย รู้วิธีเล่นไม่ให้แพ้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ นะไม่แน่ใจแต่มันจำเป็นนะครับเพราะต้นปีหน้าเนี่ยเราต้องเจอกับเกาหลีใต้2นัด ไอ้บอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับเจอเกาหลีใต้2นัดในเดือนมีนาคมนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเกมรับยังไม่มีอะไรคืบหน้า หรือยังไม่พัฒนาขึ้นมากกว่านี้เนี่ยมันอ่วมแน่นอนเลยนะไปเจอเกาหลีเนี่ย <laughs> ทีมไทยนัดแพ้จีนถ้าดูการจัดตัวนะครับ กลาง3คนเนี่ย ไม่มีใครถนัดเกมรับเลย นะ สารัตปกเกล้าชนาทิพย์ เด่นเกมรุกหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันอันตรายเพราะว่า สไตล์ของเจเนี่ยเขาชอบเลี้ยงจี้เข้าใส่กองหลังถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะเสียบอลแล้วโดนสวนกลับได้ง่ายนะครับ แต่พอเวลาโดนสวนกลับมาเนี่ยไอตัวที่รองอยู่ข้างหลังเจเนี่ย มันตัดเกมไม่ได้นะครับ ไม่ถนัดเกมรับนะ เล่นเบาไป ช้าไป สารัตเนี่ยผมชอบมากแต่เขาเป็นบอลเทคนิคนะครับ เขาเป็นบอลเทคนิคเขาไม่ได้ถนัดเกมรับเขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับ หรือแม้แต่อุ้มธีราทรเวลาขยับมาเล่นแดนกลางเนี่ยเฮ้ยจ่ายบอลโคตรเหนือเลยนะครับ คือชั้นเชิงนี่สุดๆนะครับแต่ในเรื่องของ speed ความเร็ว จะให้อุ้มวิ่งไล่กองหน้าเวลาโดนสวนเนี่ยมันไม่ทันนะครับมันไม่ทันแล้วนะ แล้วพอหลุดไปถึงกองหลังก็รู้กันอยู่ว่าคู่เซนเตอร์เราก็ค่อนข้างจะช้า นะ มันก็เลยพัง กับพังอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับความจริงเรามีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล เป็นกลางรับ ธรรมชาติอยู่ นะครับหรือถ้าขยับกฤษดากาแมนขึ้นไปเล่น กองกลางเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ มันก็น่าจะโอเคไหม นะ คือทั้งหมดมันอยู่ที่โค้ชมาโน่ โพลกิ้งแหละนะครับว่าจะจัดทีมให้มีความสมดุลยังไงดีทางเดียวไม่ได้ดีแต่บุกอย่างเดียวไม่ได้ รับ มันต้องแน่นด้วยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าระดับบิ๊กในทีมชาติไทย เคยทาบทามมาซาทาดะอิชิอิ อดีตกุนซือบุรีรัมย์ให้เข้ามาคุมทีมแทนมาโน่นะครับแต่ไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหน นะ ไม่รู้ไปคุยท่าไหนเกมพลิก คือมาดามแป้งอยากให้มาโน่อยู่ต่อ เพราะฉะนั้นอิชิอิก็แห้ว นะครับ ตรงนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเราได้โค้ชเป็นญี่ปุ่นหรือได้อิชิอิเข้ามาเนี่ย การเล่นของทีมไทยมันคงเป็นอีกแบบหนึ่ง มันคงจะเปลี่ยนไปนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นเรื่องวินัยนะเน้นเรื่องความแน่นอนนะครับ เรื่องครองบอลนี่ต้องเป๊ะแท็กติกสำคัญที่สุดเขาเล่นตามแท็กติก นะ อาจจะดูไม่สนุกเท่าบอลมาโน่หรอกนะครับแต่มันน่าจะหวังผลได้มากขึ้นนะครับ อนาคตของทีมชาติไทย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ผู้ใหญ่ในทีมและ ผู้ใหญ่ในสมาคมนะ คือเราต้องตามโลกให้ทันนะ คือผมเนี่ย ไม่อยากจะบอกเลยว่าทีมชาติไทยตอนเนี้ย มันตกกระแสว่ะ ทีมระดับอินเตอร์ทีมระดับแนวหน้าเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแบบเราแล้วนะ เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วเขาไม่ได้เล่นเอามันละนะ เขาไม่ได้เล่นเร็วไม่ได้ใช้แบบพละกำลังเข้าบทบี้อย่างสมัยก่อนนะครับแต่ว่าเล่นเอาผล เป็นหลักนะครับครองบอลเนี่ยเนียบเลย pressing ดุดัน high press ได้ counter press ได้นะครับแท็กติกเป๊ะเป็นบอลสมัยใหม่เต็มตัว นะเป็นบอลสมัยใหม่เต็มตัวเล่นแบบบอลยุโรปเลยทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเนี่ยนะครับ ทีมไทยถ้าไม่รีบเปลี่ยนตอนนี้นอกจากไปข้างหน้าไม่ได้แล้วเนี่ยมันยังเหมือนเดินถอยหลังด้วยนะครับ นึกภาพแล้วน่ากลัวนะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับท่านผู้ชมครับโอเควันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมยังเป็นกำลังใจทีมชาติไทยต่อไปแต่มันถึงจุดที่ต้อง เปลี่ยนแปลงจริงๆนะ โอเคคลิปหน้ากลับมาเจอกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ